อืม อืม อืม
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้น้องงัวมาเนาะ เฮาก็สิมาเฮ็ดล้างก่อนพี่น้อง ล้างนี่ประมาณสัก 7-8 น้ำพู้นเด้อพี่น้อง เอาความแบบสะอาดเนาะ ล้างสะอาด ล้างความคาวมันออกไป เวลาเฮามาเฮ็ดแนวกินมันก็สิบ่มีกลิ่นพี่น้อง สะอาดพร้อมเนาะ ล้างให้สะอาด เมนูมื้อนี้ก็แนะนำเป็นเมนูอ่อมนะพี่น้อง แต่ขั้นตอนแรกเราก็สิมาต้มขับความคาวมันก่อนเนาะ ใส่เกลือลงไป แล้วก็ใส่หัวสิงไคเนาะลงไป เพื่อดับความคาวของน่องงัวเนาะ หม้อก็ประมาณได้ที่แล้วก็สิเทน่องงัวลงไปพี่น้อง อันนี้ 1 กิโลเนาะ แต่เวลาต้มแล้วครับมันสิเหลือบ่ฮอดประมาณนี้นี่พี่น้อง ต้มแล้วแล้วสิเหลือประมาณนี้เลยเนาะ หน่อยเดียว สิมาสับเนาะ มาสับมาหั่นเป็นตอนพอดีคำ ขั้นตอนแรกเราก็สิมาใส่บักเผ็ดที่เราตำไว้เนาะกับหัวหอม ปรุงแบบง่ายๆบ้านๆพี่น้อง เราก็สิเทน่องงัวที่เราสับหรือว่าหั่นไว้เนาะลงไป หลังจากนั้นเราก็สิมาปรุงพี่น้อง วิธีปรุงก็โรยเกลือลงไปเนาะหน่อยนึง พอมีความเค็มเนาะ ตามด้วยผงนัวผงชูรสคือเก่าพี่น้องที่ขาดบ่ได้เนาะ น้ำปลาร้าน้ำปลาแดกอีกตามเคยพี่น้อง หยอดน้ำปลาลงไปหน่อยนึงเนาะ เครื่องเคียงก็สิมีประมาณนี้พี่น้อง มีผักชีลาว ผักอีเลิศนางเลิศเนาะ แล้วก็ใบผักแพว สูตรอ่อมแบบบ้านๆง่ายๆพี่น้อง ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเนาะ ก็แซ่บอยู่เนาะ เฮาสิมาตัดความคาวมันด้วยบักกอกพี่น้อง ใส่บักกอกลงไปประมาณหน่วยหนึ่งหรือว่า 2 หน่วยเนาะ มันจะได้ความส้มความฝาดของบักกอกเนาะ มันสิพอดีกินนะพี่น้อง กลิ่นบักกอกก็แบบมันสิหอมเนาะ ลองเบิ่งพี่น้อง สำหรับอ้ายแจ็คกี้พิสูจน์มาแล้วแซ่บเนาะ สุดยอด สิมาคนให้น้ำบักกอกมันละลายหรือว่าเปื่อยก่อนนะพี่น้อง อันนี้ก็ได้ที่แล้วเนาะ เฮาก็สิมาตำแจ่วบักกอกพี่น้อง เพื่อจ้ำข้าวเหนียวเนาะ จ้ำข้าวเหนียวซดฮ้อนๆเข้ากันขนาดเนาะพี่น้อง แจ่วบักกอกกับมันน่องต้ม เอ้ย อ่อมน่องงัวเฮาเนาะ แซ่บคือว่าพี่น้อง วิธีก็ง่ายๆเนาะ ตำบักเผ็ด แล้วก็หัวหอม กระเทียมหน่อยนึงเนาะ ตำให้ละเอียดแล้วก็มาใส่บักกอกสดๆเลยพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็ผงนัวง่ายๆเนาะ แล้วก็มาคนให้เข้ากัน บ่ต้องใส่น้ำก็ได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าให้มันได้รสชาติน้ำบักกอกเนาะ มันสิฝาดๆส้มๆแบบพอดีแซ่บเนาะ
มาพี่น้อง แจ่วบักกอกส้มๆนะพี่น้อง กับน่องงัว ได้น่องงัวมามื้อนี้ โลนึงเหลือเท่าไหร่พี่น้อง ส้มบักกอกคักขนาดพี่น้อง ข้าวเหนียวตลาดคือเก่าพี่น้อง บ่ได้หากินกันง่ายๆเด้พี่น้อง คักอีหลี สุดยอดพี่น้อง